ดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อ่า อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ก็สำหรับอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ก็เปิดไปแล้วนะครับ ประจำวันสองครั้งแล้วก็กดเพชรไปแล้วสองครั้งนะครับ ก็สำหรับวิธีเล่นก็เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ร้อยสิบเพชรนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ดูเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ
You see, you see you every time.
โอเค ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไปเปิดไปเลยก็ได้ครับ
You make me, make me, make wanna cry.
โอเคครับ ก็สำหรับคนที่เปิดได้ระเบิดนะครับ ก็ต้องใช้ ticket สิบ tick นะครับ ในการคืนชีพนะครับ ก็ของรางวัลก็กดมาที่ร้านค้ากิจกรรมตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็สัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใหม่ก็เป็นรถเลื่อนหิมะวิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่า skill เป็นยังไงบ้าง แต่ที่หลักๆก็สำหรับ
Take my hand, my dears, and look me in my
สำหรับ ผู้เล่น อยากได้ชุดแฟชั่นนะครับ ก็นี่ครับ เป็นชุดระดับ legend นะครับ สีทอง ก็ถ้าซื้อเป็น ticket ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ผมแนะนำให้แลกแลกเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ไม่เสียหายนะครับ มีตรงนี้สามชิ้นนะครับ ก็ตามมาดูนะครับ ก็มีในกิลอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ร้านค้ากิลนะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ราคาอยู่ที่หกหมื่นแปดพันแปดร้อย เหรียญกิลนะครับ ก็ผมมีอยู่เกือบแสน ก็ได้แลกไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ แห้ง อีกที่นะครับ เป็นลอตโต้นะครับ ร้านค้า ใช้เหรียญกุญแจเพชรนะครับ ในการแลกนะครับ กระจกนะครับ โอเค นี่ครับ ใช้กระจกสองร้อยครับ ในการแลกใบหน้านะครับ ก็มีอีกที่หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาได้ยังไงกันนะครับ ก็คงนานพอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่ละโมบนี่เลยครับ นี่ครับ เหรียญใช้เหรียญหาละหายากในการแลกนะครับ นี่ครับ นี่สำหรับทรงผมผู้หญิงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทรงผมสำหรับผู้ชายนะครับ ใช้ สองพัน เลยนะครับ ถ้าให้ผมเดาน่าจะมี อ่า กล่องให้เปิด ไม่งั้นก็เป็นดันเจียนให้ลงนะครับ ไม่งั้นผมว่าอีกนานนะครับกว่าจะได้ครบ วันหนึ่งสามารถซื้อได้แค่สี่สิบชิ้นนะครับ ถ้าสายฟรีก็ยี่สิบชิ้นนะครับ สิบวันก็ได้หนึ่งร้อย สำหรับ อ่า อ่า ไม่ใช่สิ ห้าวันได้หนึ่งร้อยนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ก็สำหรับสายเติมก็ห้าวันได้สองร้อยนะครับ อืม อ่า ใช่ครับ ห้าวันได้สองร้อยนะครับ ห้าวันสองร้อย ห้าสิบวันก็เกือบเกือบสองเดือนนะครับเนี่ย โห น่าจะมีดันแหละครับ ก็สำหรับสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใหม่นะครับ สัตว์ขี่ครับ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงขออภัยด้วยครับ ก็ skill ใช้งานนะครับ สิ้นสุด turn ทันที เพิ่มสถานะแช่แข็งและป้องกันความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ skill ก็เมื่อกดใช้งานนะครับ อ่า จะแช่แข็งตัวเองนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เป็นประมาณ โดนล็อกเป้าอะครับ เวลายิงไปแล้วจะดูดลูกกระสุนในระยะเข้ามาหาตัวเองนะครับ ในระยะ สาม เมตร ก็คือถ้าอยู่ข้างหน้าเพื่อนแล้วกด skill เพื่อนจะไม่ได้รับการโจมตีนะครับ เราจะดูดไว้หมดนะครับ skill ติดตัว เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ หนึ่งคนต่อครั้ง หากถูกแช่แข็งตอนเริ่ม turn ฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้ง อ๋อ อ่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนจะได้ไหมครับ ก็ skill ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคิดเห็นยังไงครับกับอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ครับ ก็ผมจะมาพามาเปิดกล่องเล่นๆกันนะครับ ก็
Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. All along I've been coming for ya. For ya. And I hope it means something to you. Call my name, I'll be coming for ya. Coming for you. Coming for you. Coming for you.
ก็นี่นะครับ ถ้าแลกมาแล้วก็ ในส่วนที่ผมแลกมานะครับ ผมจะ อ่า ใส่ให้ดูนะครับ
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me.
นี่ครับ สุดสวนปีใหม่นะครับ
This all or nothing really got a way of driving me crazy.
ก็ถ้า ใส่ครบชุดก็จะแปลงร่างได้นะครับ เหมือนกับชุด อ่า นี่นะครับ
I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold.
ชุดนางเงือกนะครับ อันนี้ครับอันนี้คือร่างปกตินะครับ อันนี้ตอนแปลงร่างนะครับ
It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain.
โอเค ก็ถ้าคลิปต่อไป
Now the day bleeds into nightfall,
ก็น่าจะเป็น อ่า ชุดแฟชั่นนะครับ
and you're not here to get me through it all.
ก็จะมาหลอมให้ดูนะครับ
I let my guard down, and then you pulled the rug.
ตอนนี้มีชุด แฟชั่นเยอะเลยนะครับ ผมจะมาหลอมไอ้ที่เป็นวัน ให้ดูนะครับ
I was getting kinda used to being someone you love.
ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
And
ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ